คุณหมอพาฉันมาที่นี่ทำไมคะ
ก็ผมจะให้คุณมาช่วยหา เจ้ากรรมนายเวรของคุณป๊อกไง
คุณหมอว่าที่คุณป๊อกเห็นน่ะมันอธิบายได้เหรอคะ
แล้วตอนที่คุณอยู่ตรงนั้นน่ะ คุณเห็นกับเขาไหมล่ะ ก็ดีแล้ว เพราะถ้าคุณเห็นนะ ผมก็คงอธิบายไม่ได้ นั่งก่อน เดี๋ยวคุณช่วยหาบทความอย่างหนังสือพวกนี้นะอะไรที่มันเขียนว่า hallucination หรือว่า vision loss อะ ทำไม แค่นี้เอง ถ้าคุณเจออะไรที่มันเกี่ยวกับสองคำนี้คุณก็คั่นไว้ แม่คุณน่ารักดีเนาะ
คะ
ผมบอกว่าแม่คุณน่ารักดี
ใช่ แม่ฉันน่ารักมาก
แล้วสนิทกับแม่ไหม
แม่ คือทุกอย่างของฉันเลยแหละ
มีแม่ให้สนิทก็ดีละ แล้วแม่คุณรู้เรื่องคุณหรือเปล่า
เรื่องอะไรคะ
ก็เรื่องอย่าง อย่างที่คุณเห็นผมนอกห้องฉุกเฉินวันนั้นน่ะ
เขาไม่ใช่แค่รู้หรอกค่ะ เขายังเข้าใจฉันมากด้วย
เดี๋ยวถ้ามีใครเดินผ่านไปผ่านมา หนูพูดภาษาอังกฤษนะ
ค่ะ
ผู้ชายคนนั้นนะคะ
A man
เก่งมากลูก
A woman แล้วก็ a boy
เก่งมาก เก่งมากเลย
แล้วแม่อีกคนนึง a woman ค่ะ
ไหนอะลูก
นั่นไงคะ
ตอนเด็กๆนะ ฉันมีเพื่อนอยู่คนนึง เราสนิทกันมากเลย แล้วอยู่มาวันหนึ่ง ฉันก็รู้ว่า เขาไม่ใช่คน แล้วกว่าฉันจะรู้เนี่ย เพื่อนคนอื่น เขาก็มองว่าฉันเป็นตัวประหลาดหมดแล้ว ฉันเล่นคนเดียว อยู่คนเดียว ทำอะไรคนเดียวมาตลอดชีวิตละ
หนึ่ง สองสี่ ไพลิน หนูมีอะไรจ๊ะ
มีผู้ชายอยู่ตรงนั้นค่ะ
ไหนไพลินครูไม่เห็นมีเลย หนูเป็นเด็กโกหกเหรอ
หนูไม่ได้โกหกนะคะ เขาอยู่ตรงนั้นจริงๆค่ะ
ไพลิน ทำไมหนูเป็นเด็กแบบนี้ ถ้าหนูเป็นเด็กแบบนี้ครูจะทำโทษหนู ไพลิน ไพลิน
แต่ฉันก็มีแม่นะที่เข้าใจสอนให้ฉันได้รู้ว่าต้องใช้ชีวิตยังไง
เวลาหนูเจอคนใจร้ายนะ หนูเอากระจกเนี่ยส่องเขานะคะ แต่หนูส่องเขาแล้วไม่เห็นเขาในกระจก แสดงว่าเขาเป็นผีนะลูก
ค่ะ
หนูต้องแกล้งทำเป็นไม่เห็นเขานะคะ
ค่ะ
พกติดตัวไว้ค่ะ
แต่ฉันก็เรียนรู้ที่จะใช้มันนั่นแหละ แต่ยังไงก็ตาม ทุกคนก็มองว่าฉันเป็นตัวประหลาดไปแล้วอะ
นอกจากแม่แล้วมีใครรู้เรื่องนี้อีกป่ะ
มันทำอะไรไม่ได้อะ
คุณน่าจะบอกคนอื่นเรื่องนี้บ้างนะ